กำลัง มุ่งหน้า กำลังเดินทางไปเขื่อนทำนบนะคะออกจากอำเภอบัวเชด ผ่านหนองระมาดค้อผ่านหนองระมาดค้อ ระยะทางจาก อำเภอบัวเชดไปถึงเขื่อนทำนบ20 กิโลนะคะ ชมวิวข้างทางไปด้วยกันนะคะ อันนี้คือเส้นทางหลวงชนบท
คง
บัวเชดตะคง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
หลวงชนบท2077
อ๋อทางหลวงชนบท2077ขับไปเรื่อยๆระหว่างทางก็กินขนมไข่เต่าไปด้วยนะคะไข่เต่าร้อนๆอร่อยค่ะซื้อจากตลาดบัวเชดเมื่อกี้แหละทางซ้ายมือก็จะเป็นวัดแสงสว่างราชบำรุง ทางขวามือก็จะเป็นสาธารณสุขอำเภอบัวเชดโค้งพอดีก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลบัวเชดที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล บัวเชดบ้านตะปิม ไปเรื่อยๆถึงทางเข้าอ่างเก็บน้ำทำนบแล้วนะคะ เลี้ยวขวาเข้าไป กำลังมุ่งหน้าไปเขื่อนทำนบ อันนี้บนสันเขื่อนนะคะสันเขื่อนทำนบ ดูคนเยอะมากเลยค่ะ เป็นที่พักผ่อนของชาวบัวเชดชาวอำเภอบัวเชด พักผ่อนคลายร้อน เรื่องข้างทาง มีห้องน้ำ
ครับนี่วันนี้พามาดูบรรยากาศ ของเขื่อนทำนบหรือเขื่อนโอทลัน ของชาวอำเภอบัวเชด อยู่มันตั้งอยู่ที่ ระหว่าง เส้นทางระหว่างจากบ้านจรัสมาบ้านโอทลัน เขาเลยเรียกว่าเขื่อน มันขึ้นอยู่มันอยู่ที่บ้านทำนบนะ บ้านทำนบ ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้กำลังเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่ฮิตมาก เป็นสิ่งที่ใหม่ เป็นสิ่งที่ใหม่ของชาวสุรินทร์เหรอไปชาวบัวเชดนี่เริ่มต้นใหม่มาปี2 ปีแล้วปีนี้กำลังฮิตมากเลย ดู รอบๆไป เนี่ย พี่น้องเราทั้งลูกหลาน เด็กเล็กแดงแรงต่างมาเป๊ะไปหมด ในวันนี้มันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์ในขณะนี้เนี่ย 16 นาฬิกากับอีก 26 นาทีนะมันแดดยังจ้าอยู่เลยเด็กเล่นน้ำตั้งแต่บ่าย 3แล้วมั้ง นี่ดูนะครับมันจะมีต้นมีร่มไม้ มีต้นจิก
อันนี้เป็นต้นจิกเป็นต้นจิก
ต้นจิกมันพวกนี้จะชอบขึ้นตามเนี่ย
เย็น
ตามหินตาม อ่างเก็บน้ำอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยดูหิน ธรรมชาติของทำนบเนี่ย เขื่อนทำนบเนี่ยมัน จะดีนะครับมันจะประกอบด้วยนะมองไป ก็น้ำ ผืนน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็มีป่ามีภูเขาสลับซับซ้อนทางโน้นจะเป็นข้ามเขาพวกนู้นก็จะเป็นเขตแดนของกัมพูชานะครับเป็นเขมร ครับทีนี้ข้อดีก็คือน้ำเนี่ยมันจะใส นะครับแล้วก็เยอะเนาะ
เรือคายัก
คายัก
มีหลาย น่าจะให้เช่าเป็นชั่วโมงเป็นอะไรเนาะ
เป็นชั่วโมงแล้ว
มีหลาย1 2 3 4 5 6 7 8เลยนะเนี่ย คือมีหลายลำให้เช่า